เมื่อนึกถึงทะเลสงบสงบใกล้กรุงเทพเดินทางไม่กี่ชั่วโมง พร้อมกับดื่มด่ำไปกับบรรยากาศสบายๆ ต้องไม่พลาดกับที่พักหัวหินชะอำค่ะ ที่เราจะพาทุกคนไปพักผ่อนกันอย่างชิลๆท่ามกลางบรรยากาศสุดแสนสบาย กับ10ที่พักหัวหินชะอำบรรยากาศสุดชิลจะมีที่ไหนบ้างตามไปชมกันได้เลยค่ะ Intercontinental หัวหินรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทหรูระดับ 5 ดาว ตั้งอยู่ใจกลางเมืองติดชายหาดหัวหิน ออกแบบรีสอร์ทในสไตล์ contemporary หรูหราสบายตา ห้องพักที่เราจะพาไปชมคือห้อง Classic Sea View ค่ะ ขนาดห้อง 55 ตารางเมตร ตกแต่งทันสมัย ส่วนตัวห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และระเบียงที่เราสามารถออกไปนั่งชมวิวทะเลได้อย่างชิลๆ ไฮไลท์ของทางรีสอร์ทคือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ และห้องอาหารอสวาร้านอาหารทะเลอิตาเลียนแบบ Farm to Table หรือ Sea to Table ให้เราได้นั่งทานอาหารพร้อมชมวิวทะเลอย่างสบายๆ รวมทั้งห้องอาหารพิรมที่มีการเพิ่มเมนูอาหารที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตลาดโต้รุ่งหัวหินอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาที่พักใจกลางเมืองหัวหินต้องไม่พลาดที่นี่กันเลยค่ะ Holiday Inn วานานาวาหัวหิน เป็นที่พักสไตล์โมเดิร์นที่มีสวนน้ำอยู่ภายในโรงแรม การออกแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมู่บ้านชาวประมงที่เราจะเห็นได้จากทั่วโรงแรมเลยล่ะค่ะ ส่วนห้องที่เราจะพาทุกคนไปชม คือห้อง Family Room Ocean View ค่ะ เหมาะมาก ๆสำหรับครอบครัว เพราะภายในห้องมีเตียงขนาด King Size และเตียง 2 ชั้น รวมทั้งยังมีของเล่นภายในห้องพักอีกด้วย อีกทั้งยังมีสระว่ายน้ำที่อยู่ชั้นดาดฟ้าของทางโรงแรม ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำแบบ Infinity Pool ให้เราได้ชมเมืองหัวหินและวิวทะเลได้อย่างปัง ๆ เลย และเพื่อนคนไหนที่มากันเป็นครอบครัวที่มีเด็กเล็ก หรือมากันเป็นแก๊งเพื่อนก็คือเหมาะมากๆค่ะ เพราะภายในโรงแรมมีส่วนกลางอย่าง game room kids club และคาเฟ่ให้เราได้ไปใช้บริการอย่างจัดเต็ม ไฮไลท์คือสวนน้ำวานานาวาวอเตอร์จังเกิลที่เราสามารถเข้าฟรีในวันเช็คอินได้ด้วย รีโล The Urban Escape ที่พักบรรยากาศดีติดทะเลหัวหิน แถมยังเป็นที่พักที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยง พาเจ้านายสีขาของเรามาเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศได้ด้วยค่ะ การตกแต่งมาในสไตล์โมเดิร์นค่ะ มีการใช้สีน้ำเงินขาวและเหลืองให้บรรยากาศภายในโรงแรมดูสดใสมากขึ้น สำหรับห้องพักที่เราจะพาไปชมในวันนี้กับห้องวิลล่า Beachfront Access Pool ค่ะ เป็นห้องพักแบบวิลล่าที่ติดอยู่สระว่ายน้ำ เราสามารถเดินออกมาเล่นน้ำจากหน้าห้องได้เลยแถมยังได้ความเป็นส่วนตัว เรียกได้ว่าเหมาะกับคู่รักมากๆเลยล่ะค่ะ บวกกับห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ให้เราได้แช่ตัวอย่างสบายๆ พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และที่พลาดไม่ได้กับห้องอาหารของทางโรงแรมอย่างห้องอาหารโกดค่ะ เหมาะมากๆที่จะไปดินเนอร์แบบโรแมนติกกับคนรัก ตอนเช้าที่นี่ก็ให้บริการอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์และยังสามารถสั่งเป็นอาหารจานเดียวแยกได้อีกด้วยค่ะ ซันมารีนาชะอำที่พักติดชายหาดชะอำท่ามกลางบรรยากาศสงบเหมาะมากๆที่จะมาพักกันแบบครอบครัว กลุ่มเพื่อน หรือกลุ่มสัมมนา เพราะทางโรงแรมมีความสะดวกในเรื่องของการเดินทางและร้านอาหารค่ะ พร้อมกับมีร้านสะดวกซื้อที่อยู่ข้างๆโรงแรมด้วยค่ะ ความดีงามของที่นี่คือบริเวณล็อบบี้เขาจะมีมุมโซฟาที่จะมีสมุดระบายสีให้กับเพื่อนๆคนไหนที่พาครอบครัวหรือเด็กๆมา สามารถมาระบายสีรอได้ด้วยค่ะสำหรับห้องพักที่เราจะพาไปชมในวันนี้ก็คือห้อง Deluxe Pool Access ที่จะอยู่ตรงบริเวณชั้นหนึ่งติดกับสระว่ายน้ำพร้อมกับระเบียงที่เราสามารถเดินออกมาเล่นน้ำได้เลยค่ะ ในส่วนของสระว่ายน้ำของทางโรงแรมจะเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้งที่ไล่ระดับความลึกลงไปค่ะ แถมยังมีสระของเด็กๆ และสระที่เป็นจากุซซี่ให้เราได้ไปแช่ตัวฟินๆอีกด้วยส่วนใครอยากหาที่พักแบบพูลวิลล่าที่นี่ก็มีบริการนะคะ มีห้องนอน 5 ห้อง และห้องน้ำ 4 ห้อง มีบริการอุปกรณ์ทำอาหารอย่างเตาปิ้งบาร์บีคิว ถังน้ำแข็ง ในส่วนห้องรับแขกก็ยังมีคาราโอเกะให้เราได้ร้องเพลงแบบสนุกๆกันอีกด้วยค่ะ Springfield at Sea Resort and Spa ที่พักติดชายหาดชะอำตกแต่งในสไตล์ Tropical Modern เหมาะมากๆกับคนที่จะพาครอบครัวหรือคนรักมาหาที่พักบรรยากาศแบบสบายๆติดทะเล พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักที่อยากแนะนำคือห้อง pool room ค่ะ เป็นห้องที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่ตรงบริเวณระเบียงค่ะ พร้อมกับการตกแต่งภายในห้องพักด้วยโทนสีสันสดใส มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ส่วนเพื่อนคนไหนที่เป็นสายถ่ายรูปห้ามพลาดกับมุมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่มีความยาวถึง 88 เมตร พร้อมกับแบ่งเป็น 4 โซน ให้เราได้เล่นน้ำถ่ายรูปได้อย่างจัดเต็ม ส่วนใครหิวเขาก็มีห้องอาหารบริเวณชายหาดค่ะ ให้เราได้นั่งทานอาหารแบบโรแมนติก พร้อมกับมีนักร้องที่คอยร้องเพลงเพิ่มบรรยากาศให้ดีขึ้นไปอีก นอกจากนี้ที่นี่ยังมีส่วนของคาเฟ่ให้เราได้ไปนั่งทานของหวาน ชมวิวทะเลได้อีกด้วยค่ะ ส่วนรายอาหารเช้าบุฟเฟ่ก็บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆ บ้านกางมุ้ง on the beach หัวหิน ที่พักสุดชิลติดทะเลเขาตะเกียบ และเชื่อมกับชายหาดหัวหิน เป็นการตกแต่งที่เน้นใช้สีขาว และสีฟ้าในโทนสบายตา เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะมากันเป็นครอบครัว กลุ่มเพื่อนคนรัก หรือเดินทางมาพักคนเดียวที่นี่ก็ตอบโจทย์ค่ะ อีกทั้งยังต้อนรับสัตว์เลี้ยงอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมว หรืออย่าง sugar glider ที่เป็นสัตว์ขนาดเล็กที่ไม่ใช่น้องหมาก็สามารถพาน้องๆ มาเปลี่ยนบรรยากาศได้ค่ะ แต่อาจจะต้องแจ้งทางที่พักล่วงหน้านิดนึงนะคะสำหรับใครที่มาเป็นคู่รักขอแนะนำห้อง One Bedroom Beachfront Pool Access ค่ะ ห้องนี้บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆ มีสระว่ายน้ำหน้าห้องพักให้ดื่มด่ำกับวิวทะเลสวยๆอีกด้วยไอสนุกรีสอร์ทแอนด์สวีทหัวหิน ที่พักในโซนเขาตะเกียบ สไตล์โมเดิร์นดูทันสมัย ตอบโจทย์ทุกช่วงวัยที่จะมาเข้าพัก ไฮไลท์คือมีสระว่ายน้ำกลางแจ้ง ที่ให้เราได้เล่นแบบจัดเต็ม ห้องพักที่เราจะพาไปชมคือห้อง Pool Access Suite ค่ะ เป็นห้องพักขนาด 67 ตารางเมตร อยู่ตรงบริเวณชั้นหนึ่ง มีระเบียงที่ติดกับสระว่ายน้ำ ภายในห้องพักแบ่งสัดส่วนชัดเจนค่ะ บวกกับเตียงขนาดใหญ่ให้เราได้ทิ้งตัวนอนสบายๆ แถมยังมีอ่างอาบน้ำให้แช่ตัวฟินๆอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีในส่วนของคาเฟ่และห้องอาหาร หิวเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องออกไปข้างนอก ทานที่นี่ได้เลยค่ะ เดอะบลูสกายหัวหินที่พักหัวหินติดทะเลโซนเขาเต่าค่ะ สไตล์เรโทรสุดชิค ทางรีสอร์ทจะเน้นใช้โทนสีขาวดำและแดงในการตกแต่งค่ะสำหรับห้องที่เราจะพาไปชมคือห้อง Beach Pool Villa ค่ะ เป็นห้องแบบพูลวิลล่าที่สามารถพักได้ถึง 6 คน มีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้อง พร้อมกับห้องน้ำในตัว และยังมีห้องครัวที่เราสามารถซื้อของสดไปทำอาหารได้ด้วยค่ะ แถมยังมีในส่วนของสระว่ายน้ำส่วนตัวที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าห้องพัก พร้อมกับมีโต๊ะเก้าอี้ให้ได้นั่งเล่นกันอย่างชิลๆมีบริการร้านอาหารติดทะเล บวกกับทางรีสอร์ทยังมีเซตหมูกระทะให้ได้สั่งมาทานฟินๆกันอีกด้วย Best Western Plus Carapace หัวหิน ตั้งอยู่ริมหาดเขาเต่า เป็นที่พักเปิดใหม่ในหัวหิน เหมาะมากๆที่จะมาพักเป็นครอบครัว เพราะเขามีสวนน้ำให้เด็กๆได้เล่นสนุกสนานกันค่ะ ภายในโรงแรมก็จะรายล้อมไปด้วยธรรมชาติสีเขียว เพิ่มบรรยากาศให้สดชื่นขึ้นไปอีก ห้องพักที่เราจะพาทุกคนไปชม คือห้อง One Bedroom Suite ขนาด 60 ตารางเมตร ภายในห้องกว้างขวางแบ่งโซนอย่างชัดเจนค่ะ ทั้งห้องนั่งเล่นห้องนอนและห้องน้ำ แถมยังมีประตูที่กั้นโซนด้วยสำหรับน้องๆ หนูๆ ต้องถูกใจกับสระว่ายน้ำที่อยู่ใจกลางโรงแรมค่ะ เพราะเขามีในส่วนของ Aqua Play Zone ที่มีสไลเดอร์มันๆ ให้น้องๆ หนูๆ ได้เล่นกันสนุกด้วย จากนั้นไปเติมพลังกันที่คาราเปสบีชคลับค่ะ คาเฟ่ริมทะเลตกแต่งภายในอย่างสวยงาม แถมยังมีมุมที่นั่งตะข่ายให้เราได้นั่งถ่ายรูปกันแบบสวยๆ อีกด้วยค่ะ Sundance Day Club ที่พักใจกลางเมืองหัวหินริมทะเล ที่นี่เป็นทั้งบีชคลับและที่พัก ส่วนตัวห้องพักมีทั้งหมด 28 ห้องค่ะ แบ่งออกเป็น 3 โซน ซึ่งแต่ละห้องก็ตกแต่งได้เท่มินิมอล น่าพักมาก ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับห้องอาหารของที่นี่จะชื่อว่าห้อง Sunrise ค่ะ เป็นห้องอาหารแบบ outdoor ให้เราได้ดื่มด่ำไปกับวิวทะเลได้อย่างสวยๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา